เอาเรื่อง
<laughs>
เด่นก็จะนอน
นี่บัก
นี่หัวจ้องหลวงมันจะตายนะเอาเอาลงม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 า
เออ
Oh my God!
ลองวัดจากบาทไป โอ้ยสวยนี่เฮ้ยเป็นหนึ่งแล้วนี่ไปสู้นักสู้ตัว
ตาย อ๋อมันต้องล็อกเอาตายเลยก็บอก
โบ ล็อกเลยค่ะ บ้าดิบล็อกตายโอ้ ได้
อ๋อ
บอบอบอ อ๋อปกติ
เอาแน่นะบูลลี่บูลลี่เข้ามา
ปล่อย
ให้ให้ให้
Target locked.
เอาได้ไหมไปไหน โอ้ไก่ไก่
Bro, please, bro.
ตายเลยล่ะดอกเดียว
มันเอาไหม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 
มึงมึงอย่างนะ มัดเดี่ยวได้ฮัลโหล Others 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 โอเคโอเคกูพิมพ์ เออเอามาสิ่งนะออกดาเมจเลยงัดดาเมจ อีเกมเมอร์ไนซ์เอาค่าเลือด
เอาเลยนะเลย
ค่าเลือด
เอานักสู้แล้วกู
ไปดีทุกคนเด้อมาเบิ่งอ่าสกินบั้งไฟเนาะ Transformer เนาะสกินใหม่เป็นสกิน มันเป็นสกิน Transformer สำหรับสกินบั้งไฟเนาะแม่งตัวจับหลายแล้ววะ
แองแองเฉิดไหมครับอาคาบูมีตัวฟาร์มพอดี
ไอ้ดอกทุบสแต็ก ทุบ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 เบิ่งเอาเนาะเวลาเล่นอาดัดเนาะจะบอกให้มัดเดียวอาดัดมัดเดียวเนาะ พีเอ็มสาเฮ็ดสกินให้เบิ่งไหมบูลลี่บูลลี่สกินเกม
ก็จะทาสามตัวนะ
ก็คือบั้งไฟอะไรแบบ
ไปสามตัวนะ
เพราะว่าเสียงมันเลยคือเสียงเคี้ยอย่างตัวอย่างวะตีกันเอาปูไปใส่วะรีพอร์ตได้ปูนะเอ อ่ะ
โอ้ยังหมดสี่ประเด็นพอดีฟาร์มฟาร์ม
โอ้ค่อยอันนั้นเนาะไปเอาเอฟคีมา
ฟาร์มดีเยี่ยมเลย
ชิวๆไปเฮา
ขอข้ามบับ
ไปฟ้าฟัง
ต่อต่อต่อ ระวังนะปูมันยกคอจะหักเลย
ควาย
เซิร์ฟเวอร์อยู่กลางเซิร์ฟเวอร์อยู่กลาง ห้าจีเราไปได้ได้เตะไปหน้าเตะไปหน้า เตะ ไป
เออโอ้โหหลายตัวแล้ว
โอ้หลายตัวแตกแตกแตก เอ๊ะเออเออ
ปัง เดี๋ยว
เอาเต้ามันเอาเต้า
โอ้ยปูปูลาดเลย อ๋อบักน้อยๆนี่ฮัลโหล
เด่นก็จะนอน
นี่บัก
นี่หัวจ้องหลวงมันจะตายนะเอาเอาลงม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 า
เอ อ สวยสวยสวย เจ้ามีสิ่งต่อ
เอ้า สิบเจ็ดต่อ
เฮ้ยไฟเตอร์ไฟเตอร์โลฮะ
ได้ได้ไฟเตอร์ยังบ่ซี่ยังบ่ซี่เออ เอามันเอามันจับมาละ
เฮ้ยล่าล่าปล่อยเขาล็อกปล่อยเขาล็อก
ล็อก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 จิบอ
แพ้ไอ้ตรงนี้ล็อกไหม
โอ้โหแบบนึงแบบนึงฮัลโหลใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บอจะยิงบ่เอาเป็นได้ไฟเตอร์
ใจเย็นสร้างบัตรเปิดเนาะโอ้ป่านมัน รีบด่วนมานั้น
อ่ะ
เตะกูนะกูเตะ
แตกแล้วแตกแล้ว บ่ต้องย่ามบ่ต้องย่ามไปชนะ
ผมชนะผมบนนี้นะ
เจ็ดสิบแปดอ่าโบสนะก็ได้
เดี๋ยวใช้เพิ่งเนี่ย โอ้ยเซเลน่า
ที่กินก็แค่แรงได้ไง
อ้าวคนสิ่งแล้วมันมันคือวางเลยใช่ปะ
เอา
มันคือวางเลยใช่ปะ
เอา ไปฝากล่าเจ้าก็บ่สิ่งค่อยโอ้โห
คือวางแล้ว ก็สิ่งแล้วมันคือกันเซเลน่ามันคือแคบมัน เฮ้ย ตายมันตาย
โอ้บ่ถ่ายละ อ่าไม่เดียว
เลือดเจ้าฮันแดง
ยังบ่พอ
มันได้เครื่องมันเลยเนี้ยมันคือมันคือตายเนี่ย เต็มก็
โอ้โห
บ่ตาย เติมเลือด
จับให้ อ่าเจ็บ
ลูกมันก็จับตาย สู้สู้สู้
ล่าใจร้ายละ ล่าได้ใจให้ละได้ส่วนนี้ไป
นะฮะ
เสียมาแตกงูฮอนอีก
Thank you.
เห็นบ่ได้
ล่าจะออกอันนั้นก็ไม่ล่าฮัลโหล
นี่ให้มันสิ่งเจ้าไวๆนี่นะ ตาย เป็นยังไง
เฮ้ย
จากสามร้อยพอวะ
ออกเนาะเต้าล็อกเต้าก็ได้ วางกูไปกู กูยังขนาดนั้น
ลองฟันว่า
バカかお前。
โอ้ยสวยอันนี้ไปไปหนึ่งแล้วนี่ไปตุนักสู้ตัว
ตาย อ๋อมันต้องล็อกเอาตายเลยใช่ป่ะ
โบ ล็อกเลยค่ะ บ้าดิบล็อกตายโอ้ ได้
เฮ้ย
บอบอบอ อ๋อปกติ
อ๋อแม่ไม่บอดี้บอดี้เข้ามาอย่างนี้
ปล่อย
ได้ได้ เดี๋ยวบอกมานี่มาเฮ้ย
เท่บ่อะไรนะเก็บสแต็กกันเด้อเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ศาลพระภูมิเนาะ
ถอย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  อ๋อ เฮ้ย
มันสวยแล้วโลมันเข้าเศร้าเลยนะ
เฮ้ยบัวนะเฮ้ยฟู จับรถตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
บดีบดี
เฮ้ย
บดีแตก
โอ้ยเนาะเนาะ
หลังหลังหลังมันเอาหลัง มันอยู่ในวงเลย
อ้าวโอ้ยหายแล้วค่อยโอ้ โอ้ ไปแล้ว
ตาตาตาไปไหม
ได้ให้ห้าร้อยเลยสิวะ
ผมมาไม่ส่วนนี้มันที่ตายเซเลน่าเซเลน่า
แป๊บนึงแป๊บนึง ยกค่อยยกยกแล้วบอก
ทำแม่เนี่ยจำให้จำให้
เจ้าท่าสิ่งล่าลูก
ลุกแล้ว
เอ๊ะเซเลน่า ทำแม่
ขอล็อกฟาร์ม
หลังหลังหลังเซเลเซเล จับ แล้วแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อ๋อเลยเอาแท็ก บอดี้ใช่ปะ บอดี้หลัง
โอ้ยบัว
ชิลี ตายสู เร็วที่ได้เรานี่นะ
เอวละสิไร มัดเดี่ยวไม่สนใจปั้ม
อันนี้
บุ้มเลย เป็นเฮ้ยเห็นบ่เห็นบ่หันเห็นบ่หันเห็นบ่หัน ล่าเจ้าที่ตาย สู้ไปยก มีคนถึกยก
ยกยก โอ้หุ่น มันเอาไปสิเด้เพราะคนที่ตายให้ได้ครูคนตายนะ มัน
มา
เตะสูเตะเตะสูติ๊กเกอร์เตะแล้วนะ เตะติ๊กเกอร์เตะโอ้ติ๊กเกอร์เตะ โอ้ติ๊กเกอร์เตะ
Target locked.
เอาละแม่ไปไหนก่อนไปโอ้ตายอยู่อีกไง
Bro, please, bro.
ตายเลยล่ะดอกเดียว
เอามันเอาไหมเอาไหมมันนึงมันนึง
มึงเป็นอย่างฮะ มัดเดี่ยวได้รู้
Oh my God!
สวินมัดเดี่ยวเออเออมีคนอยู่นี่
เลยเลยเลยนี่ เอาแม่เอาแม่เอาดึงให้ดึงให้ดึงให้
เออ
เอาเลยเลยแตกแตกแตก
อ่าโอ้ยเอ้ยมีเด็กเลี้ยวเวล
เฮ้ยล้าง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 จู
เซเบอร์
ล้าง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 
ล่าล่าเข้าเข้าเข้าให้มันยกเจ้า
ล้างล้างล้าง เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่เอาไหมตายตายเอาไหม
ตายแล้วเออเสือเสือ
เร็วได้ค่ายแล้ว ตายนี่
กินยังฮัลโหล
อ้อมกิ่งเด้ออ้อมกิ่งเด้ออ้อมกิ่งเด้อ
เอาว่าอะไรฮัลโหลกูมัดเดี่ยวเนี่ยกูดอกเดี่ยวมึงจอดได้เนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เอามามันยังคือคลิปมันยังคือคลิปมาแล้ว รู้เตะ สู่บาซี่เขาเนี่ยนะ
เอ้ย ตายไม่สิงวะ
นี่มา Target นี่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 
จัดจัดจัดสิงมาสิงสิง
มันเลือดละมันพยายามเออ ได้ได้ได้ พยายามมาเนี่ย อันนี้มาลง เออ ค่อยลงมานี่ละ ตกเจ้าละ
เออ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 ว่าตาย
ได้ได้ได้มาตายมาตาย มันตายมันตายมันเนี่ยเอา ครับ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 
Okay, are you ready? Well, baby, put the jaws. Block it in,
<laughs> มาซ่าดีโก้มา เดี๋ยวมึงเจอได้พวกนั้นนะ
เอามา
โอ้อย่างฮัลโหลก็บินไปเลยไปสามรอดกันนะ
เอาหลอดเอาหลอด
บินไปเขาแตกเลยบอกเลย
บอเดี๋ยวรอดอย่าขึ้นไปตีเด้ออย่าขึ้นไปตีเด้อเอาหลอดก่อน
เจเลยนะลายต่อไป
เตรียมบินเลยเด้อก่อน ไปวะ ไปบิน ไปเลยไปเลยไปเลยสู้จับนี่ลงนี่ก็ได้เออเจดี
บ่ได้บ่ได้เข้าบ่ได้ เข้าบ่เข้า ตายโอ้แตกแน่
เข้าก็ได้เอามันอยู่หลังมันอยู่หลังมันอยู่หลัง
แตกเลย ใครอยู่หลัง
จับหูคนใส่กลาง
ใครอยู่หลัง
ลงลุกมือมีอย่างเต็ม
อืมป้ามึงมามัน
ดู
มามาใส่สกิล
ไปไปได้ได้ก่อน
สวยอ่ะ
เอามันถึกแถมเนาะ มันทัน นี่เก่งไป บิน ประมาณบัตรนึงบัตรนึงแค่แข็ง สวยสวยสวย
เดินแล้วมั้ย
มัดเดี่ยวนี่มา มานี่ มัดเดี่ยวนี่มา
เอ้มาเลย
โมย
อยากจ่าเป้วะอารัตมัดเดี่ยว โอ้ อยากใส่เดียวกับแอดมินเด้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงดูดูได้ปะ ได้ดีบ่ต้องบ่ได้กับพอดีบ่
ได
ห้าสิบแป้ดขายหนึ่งได้อยู่ดอกห้าสิบแปดขายหนึ่ง หรือว่าอันนั้นก็สิบสองนะ
ทีวิวก็แหงเลยสลายดาเมจเวทแหงเลย
นั่นนะเวลก็แหง เออเล่นกันหน่อยเดียวเกือบเนาะสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้เกือบโหขนาดขนาดนั้นเลยขนาดโคค่าหลายเลย
เออ
วิวดาเมจเวทมันแหงก็พวกอันนี้ อารัตมันมัดเดียวมัดเดียวนะ ทุบขนาดทุบเทวะบ่ปวดแขนวะแม่นบ่วิน
เกือบ
อย่าหาทำวินไปใส่โอ้ เอ เอฟ เค เกมนะ ยางจับเล่นก็ได้ดีนี่นี่อารัตเอานี่ แต่บ่ฮู้ว่าคันเล่นแบบนี้อ่ามันต้องอันนั้นเด้อแต่ว่ามันต้องรีบด้วยเนาะจึงสิซับเขาได้เนาะแต่ว่ามันกระบางหั่นแหละเอาออกแท่งดีกว่าแนะนำออกเป็นแท่งนี่เนาะมันจะคุ้มออกแต่ปืนอันเดียวก็พอละ เป็นอย่างอารัตจึงแขนใหญ่ข้างเดียวอารัตว่าโปลิโอ แบบมันฟิตแขนแต่ข้างเดียวนะจึงที่โปลิโอ